สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับเฟรมเคมหัวใจนะคะ เฟรมอคีราพาเหล็กค่ะ แล้วก็หรือไม่ก็เฟรมศัลยกรรมนะคะ ตอนนี้เราคุยกับอาจารย์หมอทิติคุณพ่อ คุณพ่อทิติเสร็จแล้วนะคะ ที่โรงพยาบาลเลิศศิลป์ค่ะ วันนี้พาน้องมาตรวจเช็คจิ๋มแล้วก็เอาแท่งโมแท่งแก้วมาให้น้องเขานะคะ เพราะว่าจะได้ดูอาการน้องเขาด้วยนะคะ ว่าอาการเป็นไง เดี๋ยวเรามาดูคนแรกเลยนะคะ ว่าคือใคร
สวัสดีค่ะหนำเลียมนะคะ ตอนนี้ก็โอ้ยจะครบเดือนแล้วเนาะเจ๊เนาะไวมาก
เออเป็นไงบ้างจิ๋มพอพึงพอใจกับจิ๋มไหมแล้วก็ การเอ่อคุณหมอดูแลโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยแท่งโมโอเคไหม
รสมาก อ่าอ่าอ่าแท่งโมนี่เลยอวดของก่อนว่า
อวดเลยค่ะ
นางดูแลจริงนะคะ แท่งโมก็คือมีให้จริงไม่ใช่แบบว่า
กระจงกระจิกอืม
ใช่ไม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 ่ต้องแบบว่าไปวิ่งดิ้นรนหาซื้อเองอะไรอย่างนี้ ก็แผนนะคะ ก็อัปเดตก็คือเดือนหนึ่งก็คือดูเป็นรูปเป็นร่างแล้วเนาะเจ๊เนาะ
ใช่แล้วก็แต่ถ้าจะให้ถ่ายให้ดูมันแบบว่า
เจ๊ก็คือ โอ้มันไม่ได้แล้วมันเป็นผู้หญิงไปแล
มันประเจิดประเจ้อเกินไป้ใช่ค่ะคือถ้าจะให้ถ่ายมันก็แบบเราเป็นผู้หญิงนะจ๊ะเราไม่ใช่โสเภณีนะคะ
วใช่เจ๊
คือจะถ่ายลงอย่างเงี้ย ทุกคนคือเข้ามาถามว่าขอดูหน่อยสิขอดูหน่อยสิอย่างเงี้ยมันไม่ได้เออ
คือแบบเออเนาะมันไม่ได้เนาะแบบถ้ามาดูตัวต่อตัวอะไรอย่างเงี้ยว่าไปอย่างเนาะ
ใช่นัดดูได้ค่ะ จะเป็นสะพานพุทธหรือสะพานแขวนได้หมดเลยเดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะ
ว่า คมเขียวคมแดงนะคะนี่พูดเลย
ก็อีกคนที่สองมาดูน้องมะปรางค่ะ
ดีค่ะ
เป็นไงบ้างกี่กี่ได้กี่เดือนกี่วันแล้ว
ก็ ก็ได้หนึ่งเดือนกับอีกสองวันค่ะ
เป๊ะยิ่งกว่าหนึ่งเดือนกับสองวัน
เลิศ มากค่ะ คือตอนนี้คือวิ่งวิ่งได้เลยค่ะ
จริง
ถ้าตีลังกานะคะ เพราะว่าเมื่อวานเนี้ยไปนวดมานะคะ แบบโดนฉีกขาแบบว่า
<laughs>
ตีลังกามากเลยค่ะ ก็แบบไม่เป็นไรนะคะ
แล้วทุกคนได้ประมาณกี่นิ้วคะทุกคน
ห้านิ้วหกนิ้วค่ะ
ค่ะประมาณห้า
ได้เกินนี้ค่ะ
เออนี่อยากจะบอกอย่างหนึ่งก็คือ มีหลายคนนะคะ แบบว่าติดต่อผ่าน inbox มาว่าถ้าอยากแปลงเพศหรือว่าอะไรเงี้ยแบบคือติดต่อผ่านตัวหนำเลียบมาอย่างเงี้ยใช่ไหมคะก็ถ้าเกิดติดต่อผ่านตัวหนูมาอย่างเงี้ยก็คือได้แต่ว่าเดี๋ยวหนูก็จะโอนคิวให้พี่เฟรมอีกทีนึงเพราะว่า
ใช่ค่ะ
อันนี้คือตัวแม่นะคะเราก็เป็นแค่
แต่คือแต่
ใช่ค่ะ
ลูกสาวเฉย
คือบอกทุกคนไปเลยว่าแนะนำให้ทำเอกชนนะคะคุณหมอทิติทำเอกชน
ๆใช่ค่ะ
เพราะว่าพยาบาลดูแลดีห้องสะอาดทุกอย่างหรูหราปาปิ้งไปเลย
ถูกถูกจริงจริง
เพราะว่าที่เลิศศิลป์เนี่ย บางทีมันนกหนูงูเห่านะคะต้องหลังไมค์ว่าเป็นยังไงอะไรยังไงใช่ไหม
ใช่ <laughs> ก็คือถ้าอืมถ้าแบบมีโอกาสเนี่ยก็แนะนำว่าเป็นเอกชนดีกว่าเนาะอย่างน้อยเขาก็ดูแลเราแบบเป็นเจ้าหญิงอะเนาะเอาง่ายๆโอ้
อืม ใช่ เจ้าหญิงซินเดอเรลล่าค่ะ
ที่สุดน่ะ
ใช่ ก็เป็นว่าเดี๋ยวเราจะไปทำอะไรหรือว่าจะเหล็กไหลที่ไหนเราจะรีวิวให้ดูนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
อืม